สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันคันปากนะคะ อยู่กับเต๋าทีพูค่ะ ช่วงแรกนะคุณผู้ชมนะคะ ยังเกาะติดนะคะสำหรับการที่จะส่งตัวแทนสาวงามไปประกวด Miss Earth นะคะ ระดับโลกนะคะ เราได้มาแล้วนะคะ Miss Earth Thailand นะคะนั่นก็คือน้องโซดานะคะ สาวงามอายุเพียง 20 กว่าปีนะคะ จบเกียรตินิยมมาจากประเทศอังกฤษนะคะ คัดเลือกคัดสรรโดยคณะกรรมการนะคะ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะคะ เราจัดโดยดรน้องสิริการอ้นสงคราน ประธานนะคะ แล้วก็เจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจม แล้วก็เจ้าของโรงแรมในเครือเอ็นสิริทั้งหมดนะคะ ปีนี้เราหมายมั่นปั้นมืออยากได้เอิร์ธใหญ่นะคุณผู้ชมนะคะ ด้วยภาษาด้วยความงามด้วยความสวยของน้องเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะบรรดาแฟนๆฟิลิปปินส์ก็มาส่งกำลังใจให้เยอะแยะมากมายนะคะ ร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะคะสำหรับการประกวด Miss Earth ใหญ่ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ได้นะคุณผู้ชมนะคะ ติดตามเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน และพร้อมอัปเดตตามเพจของ Miss Earth Thailand ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มากันที่นะคะข่าวนี้เลยนะคุณผู้ชมนะคะคัลแลนประกาศสำคัญพักลงคลิป YouTube ล่าสุดแล้วนะคุณผู้ชมขานะคะ เรียกได้ว่ากอบโกยยอดใน YouTube เป็นล้านๆเลยเนาะหลายล้านเลยทีเดียวนะคะ จากภัยพิบัติน้ำท่วมหลายจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทยนะ โดยเฉพาะจังหวัดน่านนะคะ ที่เข้าขั้นวิกฤตนะครับ เพราะมีพื้นที่เนี่ยถูกน้ำท่วม ขยายวงกว้างกว่า 10 อำเภอ โดยมีการระบุว่าสถิติน้ำท่วมในตัวเมืองสูงสุดในรอบ100 ปีนะคะ และเพราะภัยที่เกิดขึ้นมีชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ล่าสุดคัลแลนยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลีใต้ ได้ออกมาประกาศนะคะพักลง YouTube ล่าสุดนะคะที่ไปถ่ายทำที่จังหวัดน่านก่อนที่จะเกิดภัยพิบัตินะคุณผู้ชมขานะคะ ทางทีมงานขอแจ้งการเปลี่ยนแปลงอัปโหลด EP น่านนะคะที่มีกำหนดการอัปโหลดในวันนี้ โดยจะทำการอัปโหลดหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมดีขึ้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนกันเยอะเลยนะคะ สัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆเนาะ ตายกันเยอะเลยนะคุณผู้ชมขานะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะหลาย ๆ พื้นที่ในจังหวัดประสบอุทกภัยนะคะกำลังเดือดร้อนนะคะ ต้องการนะคะความช่วยเหลือความรักและก็ความใส่ใจอย่างมากมาย ทางทีมงานของคัลแลนใช่ไหมหวังว่าทุกคนจะปลอดภัย และก็ส่งความรักความห่วงใยพร้อมกับกำลังใจ เราต้องการ อยากให้พี่คัลแลนกับพี่จองใช่ไหม ส่งเป็นของใช้ของกินเนาะให้ได้ดีกว่านะลูกนะ เพราะว่ากำลังใจทุกคนให้อยู่แล้ว แต่เราอยากจะให้ลงไปช่วยดีกว่านั่นแหละเนาะ ลงไปช่วยเหลือดูแลแล้วก็ส่งของกินของใช้เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องชาวจังหวัดทางภาคเหนือดีกว่าลูกนะคะ จะดีกว่านะคะพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรนะคะเปิดค่าตัวเท่าพระเอกนะคะถือเป็นพิธีกรที่มีความสามารถอย่างโดดเด่นนะคะต้นๆของวงการบันเทิงเลยทีเดียวสำหรับพีเคปิยวัฒน์ซึ่งทางด้านพีเคก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านไทยรัฐทอล์กนะคะโดยมีบางช่วงบางตอนเจ้าตัวได้เล่าถึงอาชีพพิธีกรที่ตนเองทำมาโดยตลอดว่าอาชีพพิธีกรเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำเงินเยอะเท่ากับค่าตัวของพระเอกนางเอกเวลาถ่ายละครหรือถ่ายหนังเลยซึ่งอาชีพตรงนี้เนี่ยมีพิธีกรน้อยคนที่จะได้2ภาษานะคะเดี๋ยวนี้3แล้วพีเคขา3แล้วนะคะภาษาจีนได้แล้วนะคะ ซึ่งนะคะที่คิดได้ก็มีแค่4คนก็คือไดไดอาน่าหนิงสไลฉัตรนะคะจูนสาวิตรี แบมปิยพัฒน์นะคะแล้วก็ซึ่งพีเคก็บอกว่าอย่างตัวเองเนี่ยเวลาขึ้นไปทำงานพิธีกรได้ประมาณ 100,000 บาทต่องาน วันหนึ่งรับอย่างมากก็3งานนะคะก็ 300,000 เนาะ แต่มันก็ไม่ได้มีทุกวันนะลัน อาทิตย์หนึ่งอาจจะมีสัก2งาน3งานถ้าพีคๆเนี่ยก็5งานนะคะก็ไม่ได้มีทุกวันนะคะ พร้อมเผยอีกว่านะคะคนที่เลือกตนไปทำงานด้วยอาจจะเป็นเพราะตัวเองทำงานง่ายไม่เคยปฏิเสธกับทุกอย่างตรงไหนที่เขาถามว่าทำได้ไหมเราก็ตอบไปก่อนหรือว่าทำได้แล้วค่อยไปศึกษาหาความรู้ที่หลังได้เพราะเป็นคนทำงานง่ายสามารถพูดคุยได้2ภาษาและสามารถทำให้คนเนี่ยที่ยืนอยู่บนเวทีมีที่มาจากเมืองนอกเนี่ยผ่อนคลายได้ก็เพราะความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษนั่นเองอันนี้เรื่องจริงนะคะการออกเสียงคำภาษาอังกฤษการเล่นคำน้ำเสียงสูงต่ำเราก็ต้องยอมรับว่าพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรก็เป็นหนึ่งในพิธีกรพูด2ภาษาที่เก่งระดับคนหนึ่งของเมืองไทยนะคะไม่งั้นจะได้ไปเป็นพิธีกร Miss Universe Thailand หรือ Miss Universe ใหญ่เหรอครับเพราะว่าการออกเสียงประเทศหรือว่าการเขาเรียกว่าการร่วมสนุกกับตัวนางงามเนี่ยพีเคก็ถือว่าเก่งมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะซึ่งเวทีนี้ก็เคยเชิญพีเคไปเป็นคณะกรรมการนะคะไม่ได้ขึ้นพิธีกรนะคะ นั่นก็คือ Miss Earth Thailand นะคะเราได้ตัวแทนแล้วนะคะน้องโซดานะคะน้องโซดาสาวงามวัยเพียง 20 กว่าปีนะคะจบเกียรตินิยมมาจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะดร.น้องก็จัดอย่างยิ่งใหญ่นะคุณผู้ชมนะคะไม่ให้เสียศักดิ์ศรี Miss Earth Thailand กันเลยทีเดียวดร.น้องนี่ถือลิขสิทธิ์ยาวนานเลยนะคุณผู้ชมนะคะ10 ปีนะคะได้มงมาแล้ว2มงนะคะนั่นก็คือมงไฟปีนี้อยากได้มงใหญ่นะคุณผู้ชมค่ะร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทางน้องโซดาแล้วก็ดร.น้องนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปประกวด Miss Earth ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะยังไงฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจทางเพจ Miss Earth ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ม้ามืดมาแรงคว้า Miss International Queen คนด่าคนสาปกันทั้งเมืองโดยเฉพาะมิสมาเลเซียเนาะบอกเป็น cooking show เดี๋ยวพี่เต๋าจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมคนนี้ถึงได้พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ